สวัสดีครับวันนี้มารีวิวนะครับการทำตะขอประคำห้อยพระนะครับสำหรับตะขอตัวหนอนตัวนี้นะครับ จะราคาค่อนข้างสูงขึ้นนะครับ วันนี้ผมก็เลย ใช้ลวดนะครับลวด DIY นะครับ ขนาด ศูนย์จุดแปด มิลนะครับ เป็นชนิดแข็งและก็ชนิดอ่อนนะครับ มา ดัดนะครับเพื่อที่จะทำเป็น ตัวทดแทนห่วง นะครับห่วงเกลียวที่ใช้ ประกอบกับประคำนะครับสำหรับ ญาติธรรมที่ต้องการจะ ร้อยประคำแจกนะครับหรือ ร่วมบุญใดๆก็ตามนะครับก็ลองพิธีของผมนะครับ ได้ ช่องทางในการ ดูอธิบาย อย่างละเอียดนะครับ ไปดูที่โปรไฟล์ หน้าช่องของผมนะครับจะมีช่องทางให้ ไปดูนะครับผมจะอธิบาย วิธีการทำนะครับสำหรับครีมนะครับ อุปกรณ์หลักนะครับที่เห็นอยู่ในคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะตักปักตะกร้าไว้นะครับเพราะตัวนี้ผมก็ซื้อจาก ตะกร้านะครับแล้วก็ ลวดที่ใช้นะครับ ก็ไปดูคลิป ไปดูคลิปยาวประกอบนะครับในการอธิบายนะครับ